สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โหกว่าจะเจอ
ตอนนี้ผมคุยกับพี่อะไรครับ
ผมชื่อแจ็คครับพี่
สวัสดีครับพี่แจ็ค พี่แจ็คเป็นคนที่ไหนฮะ
ผมแจ็ค ผมแจ็คราชบุรีครับพี่
พี่แจ็คราชบุรีเสียงเหน่อเสน่ห์แบบนี้จะเป็นที่ไหนเล่า
ใช่ ผม
เขต7เขต 7
เขต 7
ผม
พี่แจ็คราชบุรีเคย
เพื่อนกำนันแป๊ะบ้านคา
อะไรนะ
ผมเพื่อนกำนันแป๊ะบ้านคาครับ
และบ้านคา
อ๋อ ก็น่าจะรู้จักพี่โอดิอย่างงี้
ใช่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 
ใช่ไหม
ผมไปเจอพี่อะผมเห็นพี่แต่ผมเกรงใจไม่กล้าเข้าไปหา
อุ้ยเจอทักได้เลยนะ
ได้ทักทายก็ได้หมด
เจอทักได้เลยนะ
ครับแต่วันนั้นเป็นงาน
ไม่ว่าพี่โอ๊ตพี่ยุทธ
เราก็คนปกติเหมือนกันนะครับผม
ใหญ่ไง
ใช่ใช่ใช่
เป็นงานใหญ่จำได้ว่าเป็นงานใหญ่ที่เขาเลี้ยง
ใช่งานที่ผมขึ้นเวทีไปกับพี่กิฟต์เป็นพิธีกร
คน ใช่โหใช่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 
ถูกไหมฮะ วันนั้นงานน่าจะงานแต่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ไม่ใช่งานแต่งวันนั้นเป็นงานเลี้ยงขอบคุณ
เฮ้ยไม่ใช่งานในนี่รวมเกษตรรวมอะไรเงี้ย
อ่าขอบคุณมาขอบคุณพนักงานในบริษัทนะ
ขอบคุณชาวเกษตรไอ้ชาวในโรงงานเนี่ยนะเป็นงานใหญ่งานใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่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 
นะครับตอนนี้โหยินดีมากขอบคุณมากครับพี่แจ็ควันนี้
อืม
พี่แจ็คถามพี่แจ็คนิดนึงพี่แจ็คเคยผ่านข้างในเรือนจำไหมฮะ
ไม่เคยไม่เคยแต่
ไม่เคยหรอ
ก็ชีวิตก็คืออีกก้าวเดียวก็ได้เข้าไปอยู่ข้างในก็เลยกลับตัว
อ๋
เกือบแล้วเกือบ
ดีมากครับดี
อ
แล้ว
มาก
เกือบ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 แต่ก็ สุดท้ายก็คือมันถ้าอีกก้าวเดียว
ขอโทษนะเกือบในด้านไหนด้านยาเสพติดหรือเกี่ยวกับเรื่องบู๊
ก้าวเดียว ครับผม ทุกด้านเลยครับผมทุกด้านเลย
เอาทุกด้านเลยเอาทุกอย่างเลยนะตอนนั้น
ทุกด้านเลย
แล้ววันนี้
ทุกด้านใช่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 เกเรเกเรมาก
มีเรื่องอะไรที่แบบว่าอยากจะมาแชร์
อันนี้แต่วันไอ้เรื่องนี้ประสบการณ์นี้มันเป็นประสบการณ์จากเพื่อนผมเป็นกาลครั้งหนึ่งจากเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง
อ่ะได้ครับพร้อมเลยนะพี่แจ็ค
มันเป็นเรื่อง มันครับผมพร้อมครับพร้อมครับพี่
อ่ะโอเคครับฟังพร้อมกันเลยมา
ครับผม ก็คือมันเป็นเรื่อง วุ่นๆของวัยรุ่น 90 ในสมัยนั้นนะพี่นะ
ครับ
ก็คือ ในสมัยปี 39 อะไรเงี้ยคือสมัยนั้นน่ะคือการที่คนรุ่นนั้นน่ะจะสักเนี่ยจะหาสักไกเกอร์สักแอปแตกสักอะไรเงี้ยไม่มี
อืม
เพราะรุ่นนั้นถ้าเราจะจำได้สักก็คือสักจากพระอย่างเดียวมีพระอย่างเดียวที่จะสักยันต์สักอะไรกันเงี้ย
ยันนาคราช
อืมจริงจริงจริง
คราวนี้ก็มันก็จะมีเพื่อนผมก็จะเป็นเด็กใต้อะไรเงี้ยเด็กทับสแกอะไรเงี้ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่มาเรียนราชบุรีแล้วก็มีคนหนึ่งส่วนรุ่นไปเรียนกรุงเทพอะไรเงี้ยคนนี้เขาก็ชอบสักเรื่องสักเรื่องอะไรอย่างงี้ ก็ดิ้นรนในการหาสักคือ ไม่ได้สักเรื่องพระเรื่องอะไรแต่สักอยากจะสักรูปภาพสักอะไรในตอนนั้นที่เดียวที่จะมีการสักได้ก็ต้องเข้าคลองเตย
ต้องอะไรนะ
เข้าคลองเตย
ไปที่คลองเตย
ครับต้อง
ไปที่
คลองเตย
เข้าคลองเตยครับผมต้องเข้าคลองเตย
คลองเตย อืม
อันนี้ผมไม่รู้ว่าที่อื่นจะมีหรือเปล่าแต่เพื่อนผมเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นนะคือที่จะติดต่อได้คือคลองเตยก็จะมีพวก คนที่ออกจากคุกมาแล้วก็มาสักอะไรรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
สักสวยนะ
อ๋อ
สักสวยสักรูปภาพสักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องเข้าคลองเตยคราวนี้ก็เกิดการดิวกันขึ้นเกิดการดิวกันขึ้นนะเพราะงั้นผมก็ ติดต่างว่าเพื่อนเพื่อนของเขาที่อยู่ในคลองเตยเนี่ยชื่อพี่โคก
ฮะ อ๋ออ๋อคือติ๊กต่างติ๊กต่างอ่ะสมมติ
ติ๊ก สมมติ ติ๊กต่างว่าเพื่อนที่อยู่ในคลองเตยเนี่ยเขาชื่อพี่โค้ก
โห <laughs> โอเค
ก็คุยกับเพื่อนผมก็คุยกับพี่โค้กเลยว่าเนี่ยเอ้ยก็จะเข้าไปสักเนี่ยต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนตอนนั้นพี่โค้กก็บอกว่าอ๋อไม่ยากเลยคุณมี300แต่300เมื่อสมัยปี39ก็ถือว่าเป็นเงินเยอะเหมือนกันนะ
ก็เป็นพันนะ
สำหรับเด็กนักเรียนปวชอายุ18 19เงี้ยก็เอาเพื่อนผมก็ตกลง300 300นี่คืออะไรก็เอาก็คุยกันดีลกันก็นัดวันกันไปเข้าไปก็เข้าไปในสมัยนั้นเนี่ยคลองเตยเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วเรื่องชื่อเรื่องอะไร
ก็จะสารพัด
เพื่อนก็เข้าไปดีลกันสุดท้ายก็คือคนที่สักเนี่ยเขาต้องการแปะก็คือเฮโรอีน
อืมอืม
พี่โค้กเนี่ยก็ไปจัดการหาซื้อมาคือดิวมาเรียบร้อยแล้วก็คือเอาเพื่อนผมเนี่ยไปทิ้งไว้กับ อาจารย์ศักดิ์ที่ตั้งอาจารย์ศักดิ์เนี่ยเป็นพี่โอ๊ตคอไลน์ชื่ออาจารย์โอ๊ตคอไลน์แล้วกัน
สมมุติอาจารย์
อืม
นะ
ศักดิ์ชื่อพี่โอ๊ตคอไลน์ครับ
อาจารย์โอ๊ตคอไลน์ก็คุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์อะไรกันก็นวดแขนกันไปด้วยเอายาหม่องเอายาน้ำมันมวยอะไรก็นวดกันไป
ครับ
พี่โค้กเนี่ยก็ไปหาของก็สักพักหนึ่งก็นวดกันไปครึ่งชั่วโมงคุยกันอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยพี่โค้กก็กลับมาพร้อมกับของอาจารย์ก็ปล่อยให้เพื่อนผมนวดแขนไปอาจารย์ก็ปฏิบัติกิจเลยก็ตามกรรมวิธีของเขานะ อาจจะผสมน้ำหรืออะไรตอนนั้นผมก็ไม่รู้อะก็คือก็ดึงของที่ซื้อมาเนี่ย300เนี่ยหมดเลยเข้าสลิงเลย
อืม
เต็มกราฟเลยอ่ะเต็ม
เข้าสลิงเลย
อาจารย์
กราฟเลย
เต็ม
ติดของ
ว่าเงี้ย
กราฟเลยเต็มกราฟ
อาจารย์ติดของ
คืออาจารย์เล่นคนเดียวเลย
เต็มกราฟเลย คนเดียวเลยก็แทงเขาแขนตัวเองคือทุกคนก็มองอยู่พี่โค้กที่ไปเอามาก็ยืนมอง
อ่า อืม
เพื่อนผมก็มองยืนมองอาจารย์โอ๊กเนี่ยแทงเฮโรอีนเนี่ยเข้าตัวเอง
ครับ
พอเข้าไปสุดเข็มแล้วก็โชกเลือดกลับขึ้นมาผมเข้าใจว่าไอ้เลือดเนี้ยมันอาจจะเป็นเลือดที่ผสมมีตัวยาเฮโรอีนผสมอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าครับ
ก็ชกขึ้นมาเก็บไว้แล้วก็วางเข็มเนี่ยวางไว้
อืม
อาการมาเลยเพื่อนผมเล่าให้ฟังว่าอาการของอาจารย์โอ๊ตเนี่ยมาเลยโอ้โหแบบเพื่อนผมก็นวดแขนมาครึ่งชั่วโมงแล้วก็หลับตาเลยก็เป็นครั้งแรกนะ
อืม ครับ
อุปกรณ์การสักก็จะเป็นไม้ยาวๆพี่เป็นไม้ยาวๆแล้วก็มีเข็มติดที่ปลายอะไรประมาณนี้นะความรู้สึกเพื่อนผมที่เล่าให้ฟังคือเพื่อนผมก็ไม่ได้มองมันครั้งแรกมันก็หันหน้าแบบเกร็งหันหน้าไปอีกทางแล้วก็เกร็งแขนอะไรเงี้ยความรู้สึกคือเข็มเนี่ยมันทิ่มลงไปมันทิ่มลงไปแล้วมันก็ทิ่มลงไปแล้วก็ทิ่มลงไปเพื่อนผมก็เลยหันมาดูอาจารย์โอ๊ตแม่งหลับ
อืม อืม
คาเข็มอยู่งั้นเลยเพื่อนผมเฮ้ยพี่อาจารย์โอ๊ตก็สะดุ้งอาจารย์โอ๊ตก็สะดุ้งขึ้นมาพอหลังจากที่เขาสะดุ้งขึ้นมาเนี่ยเขาก็โหเขาก็ไล่ของเขาแบบไล่แบบ
อืม
แบบสักของเขาไปเรื่อยเลยเพราะอารมณ์ผมมาแล้วอะไรเงี้ย
เต็มคาราเบลเลย
ครับอืมอืมอืม
เต็มคาราเบลเลย
กำลังเคลิ้มนะอาจารย์
อยู่ในวังวนของเขาอ่ะอืม
กำลังเคิร์ม
ศักดิ์กำลังเคลิ้ม
แต่หารู้ไหมคนรอบข้างเริ่มมีอาการละอืม
ใช่แต่ช่วงนั้นน่ะ ใช่ช่วงนั้นก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าพี่โค้กได้ไปไหนพี่โค้กที่เอายามาให้เสร็จแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้
อืม พี่ในขณะเดียวกันพี่หายไปแล้ว
อ่ะพี่โค้กหายไปแล้วหายไปก็อาจารย์โอ๊ตก็สักกับเพื่อนผมเมามันเลยก็แทงกันยับเลยก็ไม่ได้สนใจอะไรพอสักพักพี่โค้กก็กลับมาน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ45
ครับ
นาทีอะไรเงี้ยพี่โค้กกลับมาถึงเปิดประตูเข้ามาปุ๊บพี่โค้กก็ฟ้าเข็มที่มีเลือดของอาจารย์โอ๊ตอยู่แทงใส่ตัวเองเลย
หึ
เข้าใจไหมพี่
อ๋อโค้กก็เอาหยิบเข็มนั่นน่ะ
อืม เอาเลือดของอาจารย์น่ะ
ใช่ใช่เอา
อ๋อ
เลือดกาเข็ม
อ่า
เสี้ยนจัด
อ่าเข้าใจแล้วครับ
แล้วก็พี่โค้กก็นั่งลงฟึบที่พื้น แล้วก็นอนลงไปแล้วก็ออกออกออกคือเคิมแบบเมาอ่ะ
อืม
เพื่อนผมก็เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยแต่วันนั้นก็คือสุดท้ายก็คือจบเพื่อนผมก็สักเสร็จ
อืม
ก็กลับโดยที่พี่โค้กนอนอยู่อย่างนั้น
อืมไม่เอาพี่โค้กกลับบ้านด้วย
แล้วก็ พี่โค้กเขาอยู่ในนั้นอยู่แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าพี่โค้กเขาอยู่ที่ไหนนะเพื่อนก็ไม่ได้เล่าให้ฟัง
อ๋อพี่โค้กอยู่นั่นอยู่อ๋อเขาเป็นคนที่นั่นแถวนั้นอยู่แล้วอืม
แต่สิ่งสุดท้ายที่เพื่อนผมมันก็มาเล่าต่อว่าคือถ้าในสมัยนั้นเนี่ยขับรถเข้าไปสุดคลองเตยเลยมันจะมีต้นโพอยู่ต้นหนึ่งต้นโพใหญ่เลย
มันก็มีหลายล็อกอีกอะ
อืม
คุณไม่ต้องมีอะไรเลยคุณแค่มีตัวยาอย่างเดียวเลยที่ต้นโพเนี่ยมีเข็มปักอยู่เป็นพันพันเล่มเลย
อืม
มีขวดน้ำมีอะไรทุกอย่างอุปกรณ์ครบเลยคุณสามารถจะไปถึงคุณก็เอาเข็มน่ะแล้วก็ใช้ตัวยาเอามีตัวยาไปอย่างเดียวแล้วก็สามารถจะ ได้ตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผมเรื่องนี้ก็จบแค่ตรงนี้พี่
ก็
อืม
ไปเอาเลือดเขามาฉีดซะดื้อๆอย่างเงี้ย
โอเคไหม
คือโอ้โห
ใช่ใช่พี่ใช่
คือไอ้นี่ตัด feel ผมไม่นะผมมองว่าต้องมีเกี่ยวอะไรกับเข็ม้
นำพุอะไรพวกเนี้ย
ที่โชกเนี่ยเออ
เออ
คือไอ
ถ้ามีเอดส์ก็เรียบร้อยเลย
อ่
น่าจะ
แต่
า
เรียบร้อยอ่ะ
สุดท้ายเพื่อนผม
คือผม
เอดส์
เป็น
ตั้งใจ
วัณโรค
คนที่
ฟังคือมองว่า
ครับผมน่าจะเรียบร้อยครับ
เชื้อโรคทางเชื้อต่างๆที่เผยแพร่ทางเลือดเนี่ยเรียบร้อย
ผมกำลังลุ้นอยู่ว่าเพื่อนคุณไปโชกกับเขาแล้วกลับมาติดเชื้อ HIV หรืออะไรอย่างนี้
ไม่ใช่เลยเพื่อนผมทุกวันเนี้ย
แล้วคนนั้นตอนหลังมีชีวิตอยู่ดีไหมเป็นโรคเป็นอะไรเก็บค่ะ
ไม่รู้อันนี้คือหลังจากนั้น
คือน่าจะเจอครั้งนั้นครั้งเดียวแหละ
อืม
หลังจากนั้นใช่หลังจากนั้นก็น่าจะเจอกันไม่กี่ครั้งเพราะว่าจะคืองี้ในสมัยนั้นน่ะการที่เข้าไปในนั้นมันก็โหทั้งกลัวตำรวจทั้งตำรวจก็น่ากลัว
การที่จะเข้าไปคลองเตยนะคลองเตย
อืมแถวนั้น
ทั้ง
สมัย
อืม
ใช่
นั้นเดือดจัดอยู่แล้ว
มัน
ทั้งคนก็น่ากลัว ทั้งคนก็น่ากลัวมันมีแรงกดดันอะไรเงี้ย
แปลกหน้าเข้าไปพวกก็เลแล้วว่า
ใช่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 
ตำรวจหรือโจรหรือพวกเดียวกันมั่วไปหมด
ใช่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 ครับใช่ครับ
อืม
มีหลายสายเข้าไป
อืมโอ้
ใช่แล้วทุกวันนี้เพื่อนผมก็ประสบความสำเร็จในการเดินสายการสักของมันนะ ก็จุดหนึ่งครับ
อ๋อ
ทีนี้เพื่อนกลายเป็นอาจารย์ศักดิ์ไปซะแล้ว
โอ้โหดังเลยนะเพื่อนผมน่าจะค่อนข้าง
อ๋อ จาก
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เล่าให้ผมฟัง
บอกชื่อได้ไหมครับบอกชื่อได้ไหม
อาจารย์เมฆครับ
จันเมฆ
จานเมฆ
เมื่อวานผมเอาเพจ
จันเมฆมังกรบินเลยไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
เมฆนาโน โอเคครับ
ครับผม
ดีไม่โดนเข็มนะพี่นะ
โอเค
แต่อันตรายมากเนี่ย
โห
อันตรายครับ
ครับครับครับ
อืม
ไม่ต้องมีเลือดเอาแค่เข็ม
ไปสะกิดนิดเดียวนะ
ที่ร่วมกันเนี่ย ในเรือนจำอ่ะ
ใช่
มียุคหนึ่งที่เอดส์ระบาดอ่ะ
ใช่ อืม
เข็มที่แอบลักลอบมาฉีดนะโหติดมากเลย
คืองี้แต่เรื่องเนี้ยมัน ก็บ่งบอกอย่างว่าบางทีการที่คนที่สักชอบสักชอบอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องยาเรื่องอะไร
อ๋อ
มันอาจจะเป็นเกิดจากความชอบอาจจะเกิดจากอะไรที่อยู่ในใจเขาอะไรเงี้ย
ครับ
เออเป็นการชอบแต่มันก็สุดท้ายมันก็เจือสมไปด้วยเรื่องพวกนี้ไงในสมัยนั้นนะคนถึงเฮ้ย
อืม
รังเกียจคนที่สักคนที่อะไรประมาณนี้ผมว่านะ
ผม
อืม
มันก็เลยมาตั้งต้น
ก็สักผมก็สักแต่ผมสักพระ
ใช่ครับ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 มันก็จะมีหลายอย่างไงในสมัยนั้นอ่ะ แต่มาโดยปัจจุบันเนี่ยทุกโลกมันก็เปิดกว้างเปิดอะไรแล้วก็มีคนที่ทำเรื่องอาชีพพวกนี้ก็เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยในสมัยแต่ผมก็จะเล่าให้ว่าในณกาลครั้งหนึ่ง
ที่ไปสักแล้วไปเจออย่างนั้น
คน ใช่ใช่ใช่คุณ
โอเค ครับ
อันนี้ถือว่า
มันต้องใจรักขนาดไหนถึงต้อง
ใช่ใช่ใช่
สุดยอดอะเรื่อง
ลุยเข้าไป
ใช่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 
นี้ถือว่าสุดยอดเหมือนกัน
หนึ่งเลยต้องคุณต้องใจร้างจริงนะถ้าคุณ
อืม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้วคิดดูดิ
คือเพราะเอาพูดภาษาชาวบ้านถอกสังขาร
เรื่อง
<laughs> จากที่นี่
ใช่
ไปคลองเตยนะ
แล้วก็ไป
ใช่แล้วพี่คิดดูผม
ให้คนติดยาสักให้
เออ
อืม
ผมก็นั่งฟังผมก็ว่าผมก็ผ่านชีวิตมาจุดหนึ่งผมฟังปั๊บผมฟังจุดเนี้ยโหแม่งไอ้เหี้ยแม่งจุดนี้แม่งแบบพีคสุดๆเลยแบบเหี้ยคนเรามันคือพอไปถึงเรื่องยาเสพติดที่ตัวเนี้ยที่มันเป็นเฮโรอีนอะไรเงี้ย
เสี่ยง
มันทำได้ทุกอย่างเลย
อืม
ใช่ใช่
พี่
อืมใช่
ยอมทุกอย่างอันเนี้ย
มันทำได้ทุกอย่างเลย
อ่า
โดยที่ไม่คิดว่าเลือดบนกรุ๊ป A กรุ๊ป B อะไรไม่ต้องตัวคุยกันแล้วเรื่องนี้
อืมอืม คือเลือดเลือดที่เขาไปฉีดอย่างเงี้ยมันต่อเนื่องอย่างนี้ด้วยเข็มสักยันต์เนี่ยจริงๆแล้วในเรือนจำเนี่ย
อืมอืม
เขาไม่ให้สักเพราะว่าอย่างนี้แหละคล้ายๆกับเรื่องเข็มเนี่ย
อืม
คล้ายๆกับที่เลือดฉีดเข้าไปเพราะเข็มเนี่ยสักคนนี้เสร็จไปสักอีกคนหนึ่งมันเป็นเข็มเดิม
อืม อืม อืม
มันก็
อืม
สมมุติว่าไปสักคนเป็นเอดส์หรือไอ้ที่ติดต่อทางเลือดได้
อืม
มันจะแพร่ระบาด
เนี่ยโรคที่ติดต่อมันก็จะแพร่ระบาด
อืม
ครับผมอันตรายครับ
อืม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 อันตรายอันตราย
เขาถึงห้ามเขาถึงห้ามแล้วก็เลยตอนหลังก็เป็นความผิดค่อนข้างจะร้ายแรงด้วยถึงกับฟ้องศาลแล้วเดี๋ยวนี้
อืม อืมอืม
อืม
ใช่
ถ้าจับ
อืม
ครับ
อุปกรณ์ได้
อืม
ฟ้องศาลด้วย
อืม
ตัดสินเลย
อุปกรณ์ศาลนี่ถึงกับติดคุกต่อเลยแล้วก็โดนตัดชั้นเพราะ
อืม
มีโทษเลยมีโทษเลย
มันอันตราย
อืม
เคยเจอนะที่สักยันต์เนี่ยปรากฏว่าไอ้เข็มเดียวเนี่ยสักสี่ห้าคนเนี่ยเป็นเอดส์หมดทั้งห้าคน
อืม อืม
โอ้โห จริงครับสมัยก่อนเป็น
คือมันสุดท้ายมันเกิดจากความอยากได้ไงอยากมี
อืม
ใช่
อยากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ คือพอมันมากเกินไปโดยที่แบบไม่มีสติยั้งคิดมันก็จะ
อืม
ตามมาได้เรื่องพวกนี้ผมว่านะอืม
อ่าครับ
อันตรายอันตราย
โอเคครับโอเคพี่
ได้อันนี้ได้ความรู้นะขอบคุณ
โอเคพี่เรื่องผมโอเคไหมครับ
ครับโอเคครับพี่
ขอบคุณครับพี่เจี๊ยบครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณพี่โค้กมากเลยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมนะถ้ามีเรื่องอะไร
ครับ
ครับผมครับ
อีกอย่าลืมนะผมทุกวันศุกร์2 ทุ่มนะเป็นต้นไปนะผมโอเคขอบคุณมากครับ
ได้ได้พี่ได้ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับผม